ไงคือว่าเอาคืนให้เราแล้วลูกเด้อนะ ให้มือโขกมือดาบมือโขกมือไม้อายุวันนะถูกขับไปหึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะอืมนะ ไงคือว่าเอาคืนให้เราแล้วลูกเด้อนะ ให้มือโขกมือดาบมือโขกมือไม้อายุวันนะถูกขับไปหึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะอืมนะ อันนี้ของใคร ช่องไอซ์พารวยจ้าอืมนางธนพร บีขันเนาะอืมนางสุนารี แล้วก็นางอรไทยไก่นอกพร้อมครอบครัวเออรวมบุญมากเมื่อคู่ช้างร้อยกับมือ นางรัตดาพรแก้วบัวระพาอืมพร้อมกับนางดวงดาว เออดวงดาวนะเนาะ มะเวียงอันอืมอ้าวขอให้มือโขกมือดาบมือโขกมือไม้อายุวันนะสุขะพระหึงหึงแล้วก็รวยๆเนาะนี่แหละคือลูกร้านอยากรวมบุญโมเคยขาดใช้ใช้บุญขององค์ปู่ท่านไม่ขาดใช้ปู่ตาและปู่ชีพระขาวเออผู้นำคือเนี่ยให้ลูกให้ร้านเดินทางถูกต้องนะลูกนะ เออค่อยเป็นค่อยไปเนาะบ่ได้เงินคือกับของก็ได้บุญคือเก่าอืมว่าจะเฮากินเฮาทานมากมือได้คือหมด ตายไปอืมตายไปเขาก็เขียนไว้นั่นแหละแต่ถ้าเขาบอกจักหรอกว่าผู้นี้คือได้ตกนรกนะแม่นบ่ลืมอืม
ครับปู่
อืมแล้วก็บ่มีการงัดไถเด้อ เออเมืองนรกบ่มึงแม่นว่าแต่ของมือเงินกูสิจ้างบ่ให้ตกนรกบ่แม่นเด้อลูก มีเงินก็ตกได้อืม ถ้าไม่ประมาทเนาะ
ครับปู่
เออมือเงินบ่ว่าสิซื้อได้ทุกอย่างนะลูกนะซื้อไม่ได้ซื้อความตายก็ไม่ได้อืมคือความถูกต้อง มันจะจัดใหญ่คือความถูกต้องกันนั่นนะลูกนะ อันนี้นางออนอารมณ์เคมือร่วมบุญเออให้พ่อคุ้มครองลูกด้วยค่ะถึงมาแล้วบอกอืมแต่คุ้มครองด้วยเด้อบ่ถึงอืมบ่ถึงจะยังทำกับคืนจมใช่หนังบ่ถึง
<laughs>
เออพ่อทองมือคือไว้ยายก้านเพชรคือไว้คารวะองค์ปู่ว่าท่านว่าอืมเอา ให้มือโขกมือราบให้มือโขกมือราบแล้วเขาก็บ่ให้อืมเอา เอาไหมเขาก็ให้เก่าไปรถเก้าชิบมันน่ะอืม
เก้าสิบติปู่
อืม อืมมันตายโรดอืมมันง่ายได้อืม
<laughs>
ตายแล้วก็ตายอีกอืมพวกงานง่าย
แตงโมครับ
อีกนางแตงโมขอกราบคารวะองค์ปู่ท่าน เออขอโชคขอราบขอโชคขอหมานอีพอคือกันได้ว่ากันได้โชคได้ราบได้โชคได้หมานเนี่ยบักเลยดำดำขายแล้วกันลือลืมบ่งอมขึ้นเงินให้เลยเดี๋ยวนี้ว่าท่านอืม พออืมขอยืมปืนจะพอว่าท่านอืม บ่ต้องยืมแล้วลูกเด้อ พ่ออนุมัติด่วน อืมกระสุนพออยู่ไสล่ะ กระสุนมาถึงบ่ยิ่งบักกับแก่ทำไมอืม เออบักกับแก่ว่ามันมารักของพอไปแล้วบ่ยิ่ง
อันนี้ปู่
อืม เกี่ยวกระสุนยิ่งหนามันน่ะ
อืม
อืม มันคือโทษอืม มีกฎ มีกฎหมายขอได้หามบ่กระสุนยิ่งคนหนึ่งคือคือน่ะ เนาะ บ่ยิ่งก็ตายเลยแหละเนาะลืมเนาะ
ครับปู่
หัวแตกคือคือเขาตาบอดคือคือจังคือหมายเริ่ม
ครับ
อืมแต่ว่าเขามีหมอรักษาอยู่ด้วยเนาะ
ครับ
เออรักษาได้อยู่ด้วยเนาะตาบอดก็ได้เนาะ
ครับ
อืมหาว่าเป็นหยังดอกแค่เสียโฉมว่าเป็นหยังเนาะเนาะ เออคือนั่นแต่โม่
จ้าปู่
คือได้อยู่ดอก
จ้า
อืม คือหายอยู่
จ้าปู่
อืม อดเอาใจเย็น
ค่ะ
เออยังไม่ถึงเวลามันก็ไม่ได้ต้องรอเวลาก่อน
จ้า
อย่าเพิ่งใจร้อนรอก่อนเนาะ
ค่ะ
อืมเดี๋ยวก็ได้ลูกเดี๋ยวก็ได้ใจเย็นๆเนาะ
จ้า
อืมอันนี้ของใครลูก
ยิ้มคารวะปู่ครับ
อันนี้ของยืมแล้วรวยอืมเฮ็ดงานแต่มือเข้าหรือพอจนสวยป่านนี้นะว่าท่าน แดดก็แก้การหนาบานมากว่าท่านแต่ว่าใจผู้ขาบ่เบิกแล้วก็บ่บาน เออผู้ขาต้องกินยาทำใจอยู่ตลอดเวลาเลย พอทำใจก็มาว่านี่ก็พอว่าท่านอืมทำใจไปอีกเรื่อง
ครับปู่
เออคือว่าเหมือนแผงเราบ่บาน คือว่าเหมือนกองบอกยืมเขาขายเป็นกองมันบ่อืม
<laughs> ครับปู่
ต้องกินยาทำใจเรื่อยๆยืมอืมร่องเบิ้งแล้วก็เบิ้งอาการเจ้าของน้ำเบิ้ง
ครับปู่
กินแล้วหัวใจมันเต็มผิดปกติบ่หึมันเปิดจากเข้าตึกไอ้ที่รู้เออคันบ่ไหวแล้วกับพ่อก็สิตรวจให้อืม คือเอาช่วงโรงพยาบาลคือเขาเอาวิวอวิวอวิวอมาแล้วยิ้มหวานขนาดนี้ยิ้มหัวใจตรงตื่นอืม บ่ปกติก็ลืมเนาะ
ครับปู่
ว่าถึงจะทำใจก็บ่อยู่อีพอรุ่นอืมมันดื้อด้านแล้วล่ะว่าฉันอยากก็ได้เนาะเออคนมันก็ดื้อมันก็ด้านเนาะลืมเนาะ
ครับปู่
อืม เอออะ ถามว่ายืมจะได้เงินไหมไม่
ไม่กดเงิน
โอ้ นี่รักกูอยากหนีหลายว่าช่างเป็นนี่รักกูอยากกินอยากทำใจให้มันแก่มันหาย เรียกเอาไหม
ครับปู่
สิบเก้าสิบเก้าอืม
สิบเก้าแม่นบ่ปู่
อืมศูนย์แล้วยืมมาสิบเก้ายืม อยากได้รักมาแล้วไปยืมเอา
สิบเก้า
อืม
สาธุ สาธุปู่
ใจหายแล้วนะยืม
ครับ
แก่มือกูจะแม่มันจะหาหมื่นใบก็น่าวางถึงได้ยืมเด้อ
สิบเก้าแม่นบ่ปู่
อืมอืมเอาสิบเก้าลูกไปให้ตัวเดียวนะอืมแก้เคล็ดอืม บางหันให้สิบหกตัวเดียว
สาธุสาธุครับ ครับ
ได้แล้วหมามันยังบ่ให้กูอีกอืมว่ากันยืมว่าอืมมากวนตีนกูเด้อว่ากันยืมว่า
<laughs>
เป็นของลูกค่ะ
ยืมบอกมึงวันจะยืมอืม
ครับ
บ่ว่าม่วนละพ่อผมสูงเว้ยรถจะลื้อไปครับไปคือเงินเปียกน้ำเขาก็บ่จ่ายว่าฉันว่าอืม
ครับ
แต่คือมือหัวขวมันก็คือบ่น้อมใจว่าฉันยืมเครียดเออยืม
ครับปู่
อืมมายืมเนาะ
ครับ
อืม แต่มันอีหยังไม่หยังอีกมาลงความไปเลยอารมณ์เสียอืมอันนี้เขาอีหยังนางน้อย
เจ้าค่ะปู่
อืม เอออีหยังนางน้อยขอกราบคารวะองค์ปู่ตาและปู่คือพระเขาเลยคือเก้าเก้าแปดเลยคือเก้าแปดยังอยู่เหมือนเดิมเก้าเก้าแปดยังอยู่เหมือนเดิมหรือไม่ไปไหนวันที่แปดก็ยังอยู่เหมือนเดิมวันที่เก้าก็ยังอยู่เหมือนเดิมวันที่สิบก็อยู่เหมือนเดิมวันที่สิบหกไม่อยู่แล้วก็อืมไม่อยู่แล้วจะไปแล้วว่าราชการตรงนี้ เนาะ
ครับปู่
อืม อ้าวยังอยู่เหมือนเดิมนะยังนั่งน้อยทำหน้าที่ต่อไปเนาะ
เจ้าค่ะ
เออหน้าที่ก็คือหน้าที่อืมหมดแล้วบ่มือเป่าอืมเออหมดแล้วยัง
หมดแล้ว
ยังจ้ะปู่
อืมเออมาทางนี้อีกอืมเอออันนี้เอฟคือร่วมบุญมาทางข้องบักเสียอีก
ไปอยู่
หือ
ที่ขวา
อืม เอออันนี้นางพรนิพาดิบเทศไทยเนาะร่วมบุญมาพร้อมกับนอขอคำมั่นมาราชีเออฮะหายมือโขกมือรักมือโขกมือไม้อายุวันนะสุขภาพละหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะจะลืมจะลืมชื่อลูกร้านได้ร่วมข้างบุญมาร้ายกูร้ายคนร้ายชื่อเสียงเรียงนามพ่ออาจจะไม่ได้กล่าวแต่ก็มีรายชื่อนะลูกนะมีรายชื่ออืมมีรายชื่อรายเสียงอืมแต่ไม่ได้ออกนามเออจึงมารวมบุญบุญทุกบุญที่ลูกร้านทำอืมขอให้ได้บุญได้กุศลเยอะๆนะลูกนะอืมมือเอื้อมือฮื้อมาคู่กับจะพาไปร่วมบุญข้างเหมือนเดิมเนาะให้เป็นโตเป็นตอนให้เห็นอืมให้ประจักษ์แก่ใจอืมเนาะเข้าใจโอเคหมดยังอืม
เข้าใจครับปู่
อืมอ้าวขออีนางกองก่อยขอกราบคารวะองค์ปู่ตาและปู่ชีพระขาวเลขที่เก้าเก้าแปดอืมวันนี้คือวันที่เกิดเนาะอาลูกร้านไร้ผู้ไร้คนได้รวมเพื่อรวมค่ะถือว่าเป็นบุญอันยิ่งใหญ่อืมเนาะ
จ้ะ
อืมอ่าโชคไม้ได้ร่ำรวยอืมว่าจังไหนเอิ่มอืมมีขอสงสัยหยังอยากถามหยังถามว่า
ครับปู่ <chuckles>
เออว่าถามหยังถือข้างถามพออืมมันเอาละอืม
ปู่จ๋า
ถือข้างก็บ่ต้องถามหรอกยืมพ่อว่าหมดแล้ว
ปู่
อืม
เอารูปปู่หล่อๆลงป๊าดคนเบิ่งทะลุทะลวงเลยปู่
เออพอรอมาอยู่เนาะ
ครับปู่
โอ้ยเมื่อเช้าเนี่ยผู้สาวเอาพวกมาได้มาให้ไปยื่น
ครับ
ผู้สาวกับผู้สาวเนี่ยเขาเราเรื่อง
ครับ
ก็ว่าไปกันแล้วผัวเขาว่า
นี่ว่ามันน่ะ
ครับ
มากก็เรียกว่าผู้สาว
ครับปู่
อืมมากระจกกระงามเนาะเห็นแปลกๆคนเบิ่งหลายบ่
จ้าปู่
ป้าดผู้ใดคือมาฝากอีเนาะมืออื่นเนาะพวกนี้ไงงามๆพวกมาได้ก็สวยเนาะยืมเนาะ
ของผู้ใดปู่
ครับปู่
ผู้ชายก็สวย ขั้นคนผู้หายก็มึงจะยืมไปใช้นั่น เนาะ คนผู้หายไปใช้กับบ่งามนะ
ครับ
อืมบางคนผู้ดีตางามคือพอน่ะ
ปู่ตาเอฟ
เออใช่แล้วก็รอขึ้นเป็นกล่องคุณได้ยืม
ซี
ครับปู่
อืม เออเอฟคือฝากร่วมบุญมาร้ายผู้ร้ายคนร้ายคือเสียงเรียงงามเนาะลูกเนาะ เออนางอัญญารัตน์มาถือเก้าสิบเอ็ดบาทเนาะ นายปรีชาชมพูสิบเก้าบาทเนาะ นายกฤนายอะไรกฤษดาชี้สุวัฒน์ห้าสิบบาทอืมแล้วรวมบุญมาเริ่ม
ครับ
ผู้เล็กละหน่อยเออผู้หน่อยกันเป็นเงินคือเก้านั่นแหละเป็นบุญคือเก้าที่เขารวมบุญมากเนาะ
ครับ
เอออย่าไปดูถูกดูแคลนเงินนะลูกนะ บางเครือบางที่ มือนี่เฮามือมือหน้าเฮาอาจจะบ่มือจักบาทก็ได้ เงินชิบเก้าบาทก็สามารถชุบชีวิตคนได้นะอยู่นะ
สิบเก้าบาทนี่ติปู่
อย่าประมาทถึงเงินสิบเก้าบาทก็คือท่านหน่อยแต่ว่าท่านสิบเก้าคุณคนบาทจะถึงเนาะ
ครับปู่
สิบเก้าบาทจิตใจเขาสูงส่งเขาสามารถสร้างโบสถ์หอระฆังได้นะยืมนะ บ่ไม่ธรรมดา อย่าคิดว่าเงินหน่อยคือทางยังบ่ได้ผู้เงินร้ายแท้ๆยังทางบ่ถึงกับมือเพราะว่าใจไม่บริสุทธิ์ไง เออมันอยู่ที่จิตใจพร้อมเรื่องการกินการทานมันบ่แม่นว่าเออเอาเงินฝากแต่ทุกอย่างนะ ต้องมีจิตประเสริฐด้วยเข้าใจไหม
ครับปู่
อ้าวขอให้ลูกหลานใช้บุญที่ร่วมทางมาขอให้ได้บุญได้กุศลมากมายเด้อลูกเด้อบุญกุศลใดอืมสิ่งใดที่ลูกหลานอธิษฐานขอให้ตอบสนองลูกหลาน เป็นทิพเท่าพันเท่าเนาะอืมอายุเย็นเป็นทุกข์อืมดูดีมือแห้ง ทุกผู้ทุกคน
ปู่
อืม
ปู่
ไม่อย่างเงี้ย
สามสิบล้านแม่ครูมีความหมายบ่ปู่
สามสิบล้าน
ครับ
สามสิบล้านพอถือว่าให้ฟังเด้อยืม
ครับ
ขั้นแม่คู่มือเงินสามสิบล้านสามารถสร้างได้หมดทุกอย่างเข้าใจไหม
ครับปู่
สร้างวัดนั่นสร้างวัดนี่ได้เมื่อทุกหมอง
ครับ
พ่อก็ไม่ได้ว่านะ
ครับ
เออคือเอาไปสร้างก็บ่ได้ว่าเออแบ่งกินแบ่งแขกแบ่งท่านอืมค่อยเป็นค่อยไปแม่นบ่
ครับ
สามสิบล้านก็บ่มันเงินหน่อยนะยืม
บ่แม่นน้อยแล้วครับ
เออมันก็สร้างได้นั่นน่ะเป็นยังคือสร้างบ่ได้
ครับ
สร้างเรื่องสร้างบ้างยังได้เลยสามสิบล้านนะยืม
ครับปู่
ถามว่างวดนี้พอถือให้เมื่อคู่หอดสามสิบบ่หอดดอกยืม
บ่ฮอดแม่นบ่ปู่
บ่หอดสามสิบล้านยืมยักไปสงสัยอืมบ่หอดอืม
ครับ
ย่างหอดก็หอดสิบเก้าล้าน
ฮอดสิบเก้าล้านแม่นบ่ปู่
อืม ขั้นสิบเก้ามันก็คือได้
ครับ
อืมขั้นสามสิบบุญบ่หอดดอกอืมยักไปทะเยอทะยานอืม
ครับปู่
เออบุญมาเฮาหอดใช้เก่าเท่านั้นล่ะบุญมาหอดสิบเก้าเก่าสิบเก้านั่นแหละยืม
ครับปู่
อืมแล้วไปกระตือร้นถามสิบล้านเถอะ เออสิบเก้ามันก็ทางได้ เก้าสิบทางได้พอพอ อืมเก้าสิบมันอยู่ราง
<chuckles>
มากระชังได้คือกันนะเกิมมาแล้วได้ชุด่ประสงค์ส่งกลางคืนก็ได้คือนุ่งนะเกิมเอ้ย
ครับปู ครับ
ใจประสงค์งานหน่อยเออจังกลางจ้องมันยางมาพนางเอ้ยพนางเอ้ย อืมมามวนไปไหนแล้วเรายืมเนาะการทำบุญเนาะไม่ได้ทำให้คนซีเรียสไม่ได้ทำให้คนหน้าเขียวและหน้าบูดเนาะเออการทำบุญให้คนสดชื่นและแจ่มใสมีอารมณ์ทางกายและใจจิตใจก็ประเสริฐขึ้นใช่ไหมอืม
ครับ ครับปู่
ดื่ม
ครับ
มือนี่บอกข้าวว่าไม่เหงื่อ
มะพร้าวมีเหงื่อติปู่
อืมสะอาดปลอดภัยไร้กังวล
ครับปู่
บ่มีไผคิดกระโบด
ครับ
อืม
<chuckles>
หาเรื่องเชื่อคนไกลตัวกระโบดพอนะอืมคือหมู่บ้านมีเหงื่อเริ่มอืม
ครับปู่ ครับปู่
เออสิว่างอยากพอบ่ลูกบังมันสำเร็จอืมพ่อเอาลิ้นเตาะเตาะดู อันนี้พ่อเหงื่อมันเริ่มเออฆ่าพ่อไม่ได้นะลูกเนาะฆ่าพ่อไม่ลงอืมพอทมออกได้เลยอืมมันฆ่าได้ไอ้มันฆ่าพ่อกับชิดไม่เชื่อเรื่อง
ครับ ครับปู่
แล้วบอกฆ่าข้อพอไหมเรื่องง่ายเลยระวังทุกสิ่งทุกอย่างอาจพลาดพลั้งได้อย่าไปไว้ใจข้างอย่าไปว่างใจคนมันจะจนใจเราเข้าใจไหมเออสิ่งสำคัญคือเราคือเราเชื่อมั่นเชื่อมั่นและศรัทธาซึ่งคือเฮาเฮ็ดรู้ซึ่งคือการกระทำเฮาเฮ็ดว่าถูกต้องหรือไม่ถูกต้องแค่นั้นเออถามใจตัวเองดูบ่ต้องไปถามคนอื่นได้ยินเด้อ
ครับปู่
เออถามกับของว่ากูมักบ่เนี่ยอืมหันบ่มักบ่ต้องเอาแล้วลูกเด้อ
ครับ
เออถามว่ากูบ่มักเมนูนี่เออเรื่องมักบ่เรื่องมักบ่ตำบักหุ่งของโปรดอืมเรื่องมักบ่ตอนประเดี๋ยวของโปรดอืมมาเปิดกันทางได้
ครับปู่
ขั้นเอาแนวยืมบ่มักกินบ่ยืมพิซซ่าบ่บ่เอานะมันเปิดกันทางเมนูสามารถเลือกได้ก็คือมาเมนูเมนูกรรมกับเมนูบุญเขาถึงมีแป้มได้ลืม
ครับปู่
แป้มเปิดเมนูกรรมให้ลูกหลานเลือกเอาเนาะ
ครับ
เออเลือกเอาว่าเขาจะเอาเมนูไหนเนาะเขามีให้เลือกอืมเขาว่างไว้เครื่องห่างนั่นนะเออห่างกับมือคือกันอืมห่างเมนูกรรมกับเมนูบุญนะไหม
ครับ ครับ
เออเขาเลือกรับประทานนะเด้ออืมอยากลงสูงหรืออยากลงต่ำอยากขึ้นชั้นหาหรืออยากขึ้นชั้นหกอืมก็เลือกเอานะยูนะ
ครับปู่
มันมีหลายชั้นนี่อืมคือการกับขึ้นลิฟต์มันเรื่อง
ครับ
พอท่านสมัยก็เรื่องเดี๋ยวนี้สามารถขึ้นลิฟต์เป็นแล้วเรื่อง
ปู่
อืมไปเหยียบมันแรงถึงเลย
ครับ
ชื่อปั๊บอืมรวดชั้นห้าบ่จ้ะ
ปู่ดีใจว่าหอได้อีหลีตัวนี้ติปู่
พอหอเนี่ยจะดูแล้ว แต่ว่าอันนี้หออยู่ไม่ อีหยังมันเป็นคือโร่งไหมเอื้อม
ครับ
หออยู่ในโร่ง
<laughs>
ปกติพอบ่ได้หอในโร่งเลยเอื้อม
ครับ
พอหอแวงไปเลย
ครับ
อันนี้นี่บอกเขาเอื่นเรียกอืมโอ้ของมนุษย์เป็นก็คือบ่หายกลัวเพราะว่าแป๊บคือ
ครับปู่
ว่าที่แรกก็ข้างล่าง ว่าที่แรกก็ชั้นหกเลยอืม ชั้นหกอืม
ผมดูอยู่
อืมหกแล้วก็ลงมาชั้นเจ็ด มันคือเป็นก็คืนหก
หก ครับลงมาสัตว์
ร่องเจ็ดเหมือนกัน
ขึ้นหกลงเจ็ด
อืมคืนหกย่ำลงไปร่องเจ็ดไปก็ขั้น อืม นั่นแหละมันมีหลายขั้นตรงคือพิจารณาเนาะลูกเนาะ
โอ้ปู่ขี่ลิฟต์แม่นบ่ปู่
เออคืนที่ร่องเบิ้งฉันบอกอืมกดพูดคืนบาทเดียวเลยอืม
ครับ ขึ้นหกลงเจ็ด
หวดเร็วเร็วเลยเยี่ยม
ครับ
อืมกว่าที่เดียวอืมอากูรู้ขั้นนี้คือว่าคือฮอดขั้นหกแล้วเพราะว่า เบิ้งไปเบิ้งมาไปขั้นเจ็ดเหมือนเรื่อง
ครับปู่
อืมแปลกดีเนาะ
ครับ
เดี๋ยวจะไปคืนเดือนอีกสักมือเนาะอืมเดี๋ยวชวนนั่งงานห้อยไปอย่าตกใจนะ อืมพอเดี๋ยวพาไปคือกู เรียนครับอืมจูกันกักเลยลืม
ครับ
เรียนก็อืมอืมมือบันเดียวเปิดออกมาคุณละหมองเลยยืม
ครับปู่
น้องแปลกเนาะยืมเนาะก็ดีอีกแบบเนาะเมืองสวรรค์บนดินอืม
ครับ ครับ
เนาะ อ่าขอให้ลูกหลานหมดไป
หมดแล้วครับ
หมดแล้วจ้ะปู่
อ่าขอให้ลูกหลานทุกผู้ทุกคนและลูกเด้อที่ได้ร่วมทางร่วมเพื่อขอให้ได้บุญได้กุศลอันยิ่งใหญ่ ขอให้เงินไหลนองขอให้คล่องและมากิจการงานขอให้เจริญก้าวหน้าหึงๆแล้วก็รวยเจริญเจริญลูก
สาธุสาธุครับปู่
สาธุสาธุสาธุ